สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับชาว Soupper Sub ทุกท่านนะคะ วันนี้อาจจะงงนิดนึงว่าลุงเป็นใครชื่อลุงนะคะ หลายๆคนที่เคยดูคลิปของพี่ซุป พี่ซุปจะชอบบอกว่าเดี๋ยวให้น้องๆติดต่อไปอะไรเงี้ย ลุงก็จะเป็นหนึ่งในน้องๆในทีมนั้นของพี่ซุปนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีแค่ลุงคนเดียวนะ ซึ่งวันนี้แน่นอนน่าจะเป็นคลิปที่หลายคนรอคอย ก็คือการประกาศผลผู้โชคดีกับกิจกรรมแจกของช่วงปีใหม่ที่พี่ซุปเคยบอกไปนั่นเองนะคะ ก็ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นเหมือนกันอยากได้เองหลายชิ้นเลยอ่ะ พี่ซุปชอบลิเวอร์พูลใช่ไหมลุงขอชอบแบบเชลซีละกัน เป็นแบบบอลอังกฤษแบบนักเตะหล่อๆอะไรเงี้ยด้วยออกมา น่าสนใจ อันนี้น่าสนใจ คนที่เป็นผู้โชคดีที่ประกาศรายชื่อไปนะคะ ก็สามารถมาคอมเมนต์ช่องทางการติดต่อของตัวเอง ภายใต้คอมเมนต์ของตัวเองเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ก็ได้หรือทิ้ง ไลน์ ไอ ดี ไว้ก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวทีมงานของเราจะติดต่อกลับไปเนาะอ่ะมาที่ของรางวัลชิ้นแรกของเรากันเลยนะคะ กับอันนี้เป็นกล่อง Star Wars Battle Plan นั่นเองนะคะ ก็เป็นคำถามจากคลิป คิว แอนด์ เอ ถามตอบการ์ดบอลของพี่ซุปซึ่งคำถามถามว่า
คำถามแรกที่ตอบคืออะไร
พี่ซุปสะสมการ์ดบาสเกตบอลบ้างหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่ได้สะสมเพราะว่าพี่ซุปไม่ได้ดูบาสเกตบอล
ตัวซุปไม่มีความรู้เพราะไม่มีความรู้รู้จักนักกีฬาก็น้อยจะไปลงทุนก็ลำบาก สอง เนื่องจากไม่ได้ดูเลยไม่อิน
ซึ่งคนที่จะได้กล่องอันนี้ไปชื่อว่าคุณ
อยู่ตอนแรกหรือตอนท้ายจะอยู่ตรงกลางของคลิปหรือช่วงไหนก็แล้วแต่ไม่ต้องทำอะไรเยอะครับถ้ารู้คำตอบพิมพ์คำตอบในคอมเมนต์
น้องบุ๋มแมลงค่ะ ทักมาเลยนะจ๊ะ คอมเมนต์มาได้เลยเนาะ มาต่อกันที่ผู้โชคดีคนที่สองนะคะ จากคลิปเปิดกล่องยูกิโอนะคะ ซึ่งรางวัลก็คืออันนี้เลย Dragon Ball Cross Spirit นะคะ ซึ่งคำถามในคลิปถามว่า
คำถามการ์ดใบแรกที่อยู่ข้างบนเนี่ยไม่ใช่ข้างหลังนะเปิดออกมาแล้วดูซิว่าได้ตัวอะไร
มีคนตอบว่า Sunwise Shine เป็น Spell Card ความ rare ระดับ Ultra Rare ครับผม คนที่ตอบคำถามนี้ได้ถูกต้องและเป็นผู้โชคดีของเราได้แก่คุณ Cry Baby Thailand ค่ะ ติดต่อมาเลยนะจ๊ะ อ่ะ มาถึงคนที่สามแล้วนะคะ คลิปนี้จากคลิปพาชม Collection f l o r e t ก็คือกล่องอันนี้เลยนะคะ Panini เอ็น บี เอ Hoop สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ กับคำถามที่บอกว่าการ์ดเบรกใบเดียวที่ได้จากบาซ่าคืออะไร คำตอบที่ตอบถูกคือ
เมสซี่อยู่ใบเดียวเคยได้ลายเซ็นด้วยอันนี้เป็นสตั๊ดเมสซี่ match worn ซึ่งถ้าใครสะสมมานานพอจะรู้ว่าของที่เป็นเมสซี่ match worn หายากมาก
ผู้โชคดีได้แก่คุณ Jakkrapon Rungreung นะคะ แสดงความยินดีด้วยค่ะ หมดเลยเหรอ และสำหรับผู้โชคดีคนที่สี่นะคะ เป็นผู้โชคดีจากคลิป Top Match Attack นั่นเองนะคะ นี่คือของรางวัลก็คือเหมาะกับคนที่แบบเริ่มสะสมการ์ดหรือว่าใครที่สะสมอยู่แล้วอยากจะมีแบบแฟ้มไปสะสมเพิ่มก็ได้นะคะ
การ์ดที่ซุปเปิดมาเนี่ยอันเนี้ยของซีซั่นอะไรนะ
คำตอบก็คือ สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ผู้โชคดีได้แก่คุณ เกียรติศักดิ์อ่อนสะอาดค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ค่ะแล้วมาถึงผู้โชคดีคนที่ ห้า ของเราแล้วนะคะกับคลิป Top Match Attack เจอการ์ดดีนั่นเองของรางวัลคืออันนี้เลย Full Box Top Match Attack กล่องนี้ทั้งกล่องเลยนะ กับคำถามที่บอกว่าในหนึ่งกล่องมีกี่ซองคำตอบที่ตอบถูกว่า Full Box มีกี่ซองคือ คุณ MONDANAI CHARUPHAKTI ขออภัยถ้าอ่านผิดนะคะ ตอบว่า ยี่สิบสี่ ซองยินดีด้วยนะคะ คอมเมนต์มาเลย โอเคมาถึงผู้โชคดีคลิปที่ หก ของเราแล้วนะคะ กับคลิป Top Decal ซึ่งรางวัลก็คือนี่เลยเป็นกล่องเฟอร์มิโนนะคะ กับคำถามที่บอกว่า Decal หนึ่งกล่องมีกี่ซอง ผู้โชคดีคนนั้นก็คือคุณ Clach perawat ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ คลิปสุดท้ายคือคลิปที่ เจ็ด ของเรานะคะ มี combo set ก็คือแจกไปเลย สอง คนนะคะ หนึ่ง คนก็จะได้เป็นแบบ สอง กล่องคนละ สอง กล่องอย่างนี้นะ กับคำถามที่ถามว่า
ตกลง mini tin เนี่ยครับมีทั้งหมดกี่สี mini tin ที่ซุปเปิดเนี่ยมีทั้งหมดกี่สี
คำตอบก็คือมีทั้งหมด สี่ สีนะคะ ก็คือมี Sapphire นะคะ Emerald Diamond แล้วก็ Ruby ผู้โชคดีที่จะได้รับรางวัล สอง รางวัลนี้ไป คนแรกคือคุณ Ray Junior นะคะ แล้วก็คนที่สองคือคุณ ปุญญพัฒน์จงอนันต์ตระกูลนะคะ สองคนนี้อย่าลืมคอมเมนต์มานะจ๊ะ อ่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการประกาศชื่อผู้โชคดีทั้ง แปดเมื่อกี้จะจบไว้เด็ดเป็นของขวัญปีใหม่ที่แบบน่ารักมากๆนะคะ ใครที่ติดตามมาเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะมีของรางวัลมาเรื่อยๆ แล้วก็นอกจากลุงเองยังจะมีแบบอีกหลายคนเข้ามาแวะเวียนในรายการนี้แน่นอนนะคะ ก็ฝากติดตามรายการกันต่อไปด้วยนะคะ กับรายการ Soupper Sub นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย